ก็ได้ออกมาเหมือนกัน ออกมาก็คือแทนค่าธรรมดา ได้ออกมา2รูท6แต่ว่า แบบง่าย เรามาดูแบบลัด ไม่ลัดหรอก ก็คือถ้าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอย่างนี้ มุมนี้60มุมนี้30ถ้าอันนี้ยาว1หน่วย อันนี้จะยาวรูท3หน่วย อันนี้ก็จะยาว2หน่วย เพราะฉะนั้น จากที่เราได้มาตอนแรก อันนี้60อันนี้30คืออันนี้คือก็ดูง่ายๆ คือถ้ายิ่งตรงข้ามมุมน้อยๆก็จะสั้น เห็นไหม1 อันนี้รูท3 90มากสุดคือ2รูท3ก็คือ 1.7 กว่าๆที่เราได้มาได้อันนี้เป็น6 6คืออะไร เพราะฉะนั้น6คือ รูท3หน่วย 1หน่วยก็คือ6ส่วนรูท3 6คือรูท3หน่วย หา1หน่วยก็คือ6ส่วนรูท3แล้วที่เราต้องการก็คือ1หน่วยพอดีก็คือ6ส่วนรูท3ก็คูณรูท3ทั้งเศษและส่วนให้มันสวยงาม ก็เท่ากับ2รูท3ก็เท่ากับตอนแรกที่เราหาได้ คือตรงนี้2รูท3เสร็จมาดูด้าน4 5บ้าง4 5 4 5ถ้า มุมตรงนี้ด้านตรงนี้เป็น1 1ด้านนี้จะเป็นรูท2แล้วเราก็มาดู ว่ามันจริงไหม4 5 4 5ที่เราได้มาคือ2รูท3 2รูท3เพราะฉะนั้นด้านนี้คือ2รูท3คูณรูท2เพราะมันนี่1หน่วยแล้วเปลี่ยนเป็นรูท2หน่วยก็คือคูณรูท2ไปเลยได้เป็น2รูท6หน่วย ดูคำตอบเท่ากัน แต่อันนี้จะไวกว่า เพราะเราจำอัตราส่วนแต่ละด้านได้ อันนี้คือต้องจำ อันนี้คือทำ อันแรกคือทำจริง ถ้า BC ขนาน D ED EBC 30 องศา EBC 30 องศา DAE เท่ากับ DEC เท่ากับ 90 องศา DDE เท่ากับ 90 องศา DEC เท่ากับ 90 องศา AD ยาว 2 หน่วย BC ยาว 3 หน่วย แล้ว สี่เหลี่ยม ABC มีความยาวรอบรูปกี่หน่วย มาเราก็เริ่มเลย เขียนโตโตโต นี่สมมุติว่าเป็นมุมฉาก อันนี้ก็ฉาก อันนี้ยาว2นี้30องศา A E D C B อันนี้ยาว3หาความยาวรอบลูก อ่ะ แล้วก็มาดู นี่ขนานกัน ถ้าขนานกัน มุมตรงนี้ ก็จะเท่ากับมุมตรงนี้ มุมตรงนี้ ก็จะเท่ากับมุมตรงนี้ เป็นนี่เป็น Z เป็นมุมแย้ง แก้วน้ำทรงกระบอกมีรัศมี7เซน สูง20เซน ใส่น้ำเต็มแก้ว ถ้าเอียงแก้วจนทำมุมที่ก้นแก้วทำกับพื้น45องศา น้ำจะหกไปแล้วจะเหลือมีน้ำเหลือเท่าไหร่ เป็นโจทย์แนวแบบ แนวการ์ตูนนิทานเราลองมาวาดรูปกันก่อน นี่แก้ว แก้วที่เอียง นี่เอียงมากไปหน่อย นี่45องศา ความสูง ก็คือด้านนี้20 R เป็น7เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ14คือ เส้นผ่าศูนย์กลาง เราก็จะเห็นว่า ถ้าเราแบ่งตรงนี้ นี้45เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นมุมแย้งก็ต้อง45ด้วย นี่ก็45นี่ก็ฉากเพราะฉะนั้นด้านนี้กับด้านนี้เท่ากัน ด้านนี้ก็ต้องเป็น14เซน เพราะว่าอันนี้เป็น14เซน เรามาดูส่วนที่ทำ6อันนี้คือ ส่วนที่ทำ6คือมีแค่นี้ถูกไหม มีแค่ด้านตรงนี้ 6 ไป เท่ากับ แต่อันนี้คือที่หามาคือเต็ม 1/2 พาย r กำลัง2 h คือสูตรของปริมาตรของทรงกระบอกเท่ากับ1/2ที่คูณ1/2เพราะน้องดูจากตรงนี้ ซูมเข้าไปเนี่ย เราจะเห็นว่ามันยังอยู่ครึ่งหนึ่งคือครึ่งข้างล่าง ไอ้ที่6ไปคือแค่ครึ่งข้างบน คูณ1/2คูณพาย22/7 r 7 7 h h คือสูงตรงนี้14เพราะฉะนั้น ก็จะเท่ากับตัดทิ้งได้11นี่ก็ตัดได้กลายเป็น16ไป11คูณ7คูณ14แต่ของเดิมที่มีเขาถามน้ำเหลือเท่าไหร่ ของเดิมที่มีก็คือสูตร เป็นสูตรธรรมดาของปริมาตรทรงกระบอกเลยก็คือ พาย r กำลัง2 h พายคือ22/7 r คือ7 h คือ20อันนี้ก็คูณเลขออกมาได้กลายเป็น11คูณ7 77คูณ14 11คูณ7ได้77เอา77คูณ4นี่เศษ8ทด2 98 0 98เหมือนกัน เท่ากับ1078อันนี้ได้กลายเป็น14 0ใส่0ไปก่อนเป็น14คูณ22 3080เพราะฉะนั้นที่6ไปก็คือเอามาลบ ที่เหลืออยู่พูดผิดที่เหลืออยู่เท่าไหร่ก็คือเอามาลบทิ้ง ต่อคำตอบก็คือ3080ลบ1078เท่ากับ2020 2002คือคำตอบ เรามาดูกันใหม่ เปลี่ยน ถ้าเจอโจทย์แนวนี้ก็คือเปลี่ยนคำพูดให้เป็นว่ารูปวาด พอเราวาดมาเสร็จเราจะเห็นว่าที่6ไปเนี่ย มันแบ่งครึ่งพอดีเพราะมันเป็น 45 องศา มันจะแบ่งครึ่งนี้พอดี แบ่งครึ่งของส่วนที่ดูจากส่วนนี้ ก็เพราะฉะนั้นก็จะ6ไปก็จะเป็นแค่ครึ่งเดียว คือคูณด้วย1/2 นี่ก็เป็นสูตร ปริมาตรทรงกระบอกธรรมดา พาย r กำลัง2 h พาย22ส่วน7 r คือ7 h คือตรงนี้คือ14ได้กลายเป็น14อันนี้ที่เป็น45เพราะมันเป็นมุม มันขนานกัน มันเป็นมุมแย้ง นี่ก็45พอเป็น45นี้ก็ต้อง45ด้วย พอเป็น45อย่างนี้เสร็จ2ด้านนี้ ก็จะเท่ากัน เพราะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ก็จะได้กลายเป็น14คือเส้นผ่าศูนย์กลาง ก็ได้ว่าที่6คือ1078แต่เขาหาที่เหลืออยู่ ก็ต้องเอาของเดิมมาใช้ ของเดิมก็คือ พาย r กำลัง2 h h คือ20ก็แทนค่าออกมา ได้คำตอบออกมาคือ 2,200นายกอยู่ทางทิศตะวันออกของตึกหลังหนึ่ง เห็นยอดตึกเป็นมุมเงย 45 องศาจากจุดนี้ เขาเดินไปทางใต้เป็นระยะ100 เมตร จะเห็นยอดตึกเป็นมุมเงย 30 จงหาความสูงของตึก โจทย์แนวนี้มาปุ๊บเรา อย่างแรกที่เราทำก็คือเปลี่ยนให้เป็นรูปภาพ เราก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ วิธีการทำถ้าแบบหาแบบมองเห็นความสูง เวลาวาดเราจะวาดเป็น3มิติ คือวาดอย่างนี้ นี่ อย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้เดี๋ยวงง วาดอย่างนี้ นี่ อันนี้คือเป็น3มิติ มีตึกสูง ตอนแรกในกออยู่ทางทิศตะวันออกของตึก นี่คือกอไก่ตรงนี้ กอไก่ เห็นยอดตึกเป็นมุมเงย 45 องศา เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราได้ตอนนี้ก็คือ ถ้าตรงนี้เป็น 45 ตรงนี้เป็นมุมฉาก ตรงนี้ 45 เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือระยะนี้ก็คือระยะ h ที่เท่ากับความสูงของตึก เพราะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว จากจุดนี้เขาเดินไปทางใต้100 เมตร เดินไปทางใต้100 เมตร คือที่จริงเขาจะไม่เดินอย่างนี้ เขาจะไม่เดินตรงลงมาอย่างนี้ เพราะอันนี้คือไม่ใช่ plane ของมัน plane ของมันคือ ระนาบของมันคืออย่างนี้ เขาเดินมาทางใต้100 เมตร มาอยู่จุดนี้แทน แล้วเขาก็จะเห็นยอดของตึก เขาจะเห็นยอดของตึก เป็นมุมเงย 30 องศา ตรงหาความสูงของตึก มาเรามาดู เราวาดอย่างนี้ได้ เสร็จแล้วยังไง เรามาดูอันนี้คือ มองด้านข้างธรรมดา เราลองมามอง เป็นมองจากพื้น ถ้าเรามองจากพื้นธรรมดา นี่เป็นมองจากข้างบนลงมาพื้นธรรมดา ก็คือเราได้ว่ากอไก่อยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็เดินตรงมา อีกที่หนึ่ง เสร็จแล้วก็มองไป คือความสูงของตึกที่จริงมันสูงมาก แต่เราก็จะเห็นว่าเขามอง นี่100 เมตร นี่ความสูงของตึก นี่คือจุด B นี่คือจุด O นี่คือจุด A ถ้าเราอยากจะได้ความสูงของตึกอะ เราก็จะดู เราดูจากสามเหลี่ยมตรงนี้ สามเหลี่ยมอันใหม่ ที่กอไก่ไปอยู่ที่เดินไปทางใต้เนี่ย เราจะเห็นอันใหม่ อันนี้กอไก่อันใหม่คือจุด B ตรงนี้คือจุด A นี่คือจุด O นี่คือสามเหลี่ยม ที่เขาเดินไปแล้วก็คือ 30 นี่เป็นกอไก่ คือจุด B อันนี้คือความสูง จุด P คือ P ของ T ของตึก เขาให้หา OP ถ้าตอนแรกเราใช้ข้อมูลแรกก่อนเลย เรายังหาไม่ได้อยู่ เราก็มาดูข้อมูลแรกข้อมูล2มา apply กัน เราก็จะได้ว่าที่จริงแล้ว นี่จุด O นี่จุด O เห็นไหมว่าอันนี้คือเขาให้หา H เห็นไหมว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ใช้พีทาโกรัส มุมนี้ก็คือ square root h กำลังสองบวก100กำลังสอง ด้าน OB ก็คือ root h กำลังสองบวก100กำลังสอง นี่เราก็ได้มา ว่า square root h กำลังสองบวก100กำลังสอง พอเสร็จเราก็จะเห็นเลยที่เราได้มาก็คือด้านตรงข้ามมุมกับด้านประชิดมุม เพราะฉะนั้น tan 30 องศาเท่ากับ OP ส่วน OB OP คือ h ที่เราหา OB คือ square root h กำลังสองบวก100กำลังสอง tan 30 หักนิ้ว root ซ้ายหาร root ขวาคือ1ส่วน root 3ก็จะได้ว่า square root h กำลังสองบวก100กำลังสองเท่ากับ root 3h ยกกำลังสองทั้งสองข้างเป็น h กำลังสองบวก100กำลังสอง เท่ากับ 3h กำลังสอง ก็ย้ายข้าง เป็น 2h กำลังสองเท่ากับ100กำลังสอง h กำลังสองเท่ากับ100ก็คือ10,000หาร2 5,000คือ h กำลังสอง h เท่ากับ square root 5,000 เท่ากับ10 root 50นี่ก็คือคำตอบ นี่เรามาดูกันใหม่ จากโจทย์เนี่ยเราก็จะวาดรูปได้อย่างนี้ รูปแรกก็คือสามเหลี่ยมอันนี้ สามเหลี่ยมสีม่วง ว่ากอไก่เงยไปเป็น 45 เพราะฉะนั้นระยะของกอไก่ ตรงนี้ก็เป็น h ด้วย เพราะว่าเป็น สามเหลี่ยมหน้าจั่ว เสร็จแล้วเดินไปทางทิศใต้ เราจะไม่เดินมาอย่างนี้ เพราะเราให้แนวนี้ เป็นแนวที่ อยู่ในระนาบที่ถูกแล้ว ถ้าเดินเราเดินอย่างนี้เท่ากับเราเดินทำมุม ถ้าเราเดินอย่างนี้คือเดินขนานกับเส้นนี้ เดินมาทางใต้ แล้วมองขึ้นไปอีก เดินมาทางใต้100 เมตร แล้วมองขึ้นไปอีกก็จะเห็นเป็นมุมเงย30 องศา ให้หาความสูงของตึก ถ้าเราทำเลยเนี่ย ถ้าเราทำไปเราจะเห็นว่ามันยังข้อมูลยังไม่พอ เราก็เลยลองใช้ข้อมูลที่1ข้อมูลที่2มาช่วยกัน ก็คือเราลองดูว่าการที่เขาเดินมาทางใต้เนี่ยบอกอะไรเรา ก็คือ วาดอีกรูปอีกมุมหนึ่งมองจากข้างบนลงมาข้างล่าง ให้จุด O คือจุดที่ตึกอยู่ ก็คือจุดนี้ ก็คือจุด O เราจะไม่เห็น จุด P เพราะจุด P คืออยู่สูงขึ้นมาจากจุด O อย่างนี้ แต่เราจะไม่วาด เราก็จะเห็นว่ากอไก่ตอนแรกอยู่ด้านนี้ เสร็จแล้วเดินมาด้านใต้ คือกอไก่ตอนแรกอยู่ A เสร็จแล้วเดินมาหา B A เดินไป B เต็มระยะทาง100จาก O ไป A คือความสูงของตึกที่เราสังเกตตอนแรกก็คือ h แล้วเป็นพีทาโกรัสธรรมดา ก็ได้ค่า OB ออกมา คือ h กำลังสองบวก100 square root ใส่ square root ด้วย แล้วเรามาดู สามเหลี่ยม อันสุดท้ายที่เราวาดได้ก็คือจากจุดกอไก่สังเกต ยอดตึก P เป็นมุม 30 องศา แล้วเราได้ความสูงของตึกตอนแรกที่เราสมมติก็คือ h OB ตอนหลังที่เราหาได้ก็คือเท่านี้ แล้วเรามีมุม2มีด้าน2ด้าน ที่เป็นด้านตรงข้ามมุมกับด้านประชิดมุมของ 30 เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ค่าแทนช่วย พอเราใช้ค่าแทนเราย้ายข้าง ย้ายข้างเสร็จ ยกกำลังสอง ยกกำลังสองเสร็จก็ย้ายข้าง ได้คำตอบมาคือ 10 รูท 50 เป็นคำตอบก็คือความสูงของตึกก็คือ 10 รูท 50 เมตร ตอบ ถ้าชายสองคนยืนอยู่ในลู่วิ่งเดียวกันของสนามในทิศทางเดียวกันกับตึก ซึ่งสูง 87 ฟุต มองเห็นตึกก็คือมองเห็นหลังคาเป็นมุมเงย 45 และ 60 แล้วชายทั้งสองคนยืนห่างกันกี่ฟุต ที่เขาบอกเราก็คือเขาบอกมาอย่างนี้ เราก็เปลี่ยนมาเป็นรูปว่ามีตึก มีชายสองคน ถ้าเทียบกับตึกแล้วผู้ชายจะตัวเล็กมาก ก็ให้เป็นจุด คนหนึ่งมองแล้วเป็นมุมเงย 45 องศา 45 องศา 60 องศา เราก็เห็นว่าถ้าใกล้กว่าจะเงยมากกว่าคือ 60 องศา นี่ก็จะเป็น 45 องศา ตึกสูง 87 ฟุต ให้หาว่าอันนี้คือเท่าไหร่ ว่าห่างกันเท่าไหร่ ถ้าเราจะหาว่าห่างกันเท่าไหร่ เราก็ต้องรู้ตรงนี้ อย่างที่หนึ่ง แล้วก็รู้ตรงนี้เป็นอย่างที่สอง เรามาดูสามเหลี่ยมอันแหละ สามเหลี่ยมสีแดง ตรงนี้ก่อน เราก็จะได้ว่าเป็นสามเหลี่ยมสีแดงมันก็จะมีอย่างนี้ นี่คือความสูงของตึกคือ 87 นี่คือ 60 เราได้ด้านนี้ออกมา ก็คือเป็นแทน ใช้ค่าแทน เพราะว่ามีด้านตรงข้ามกับด้านประชิดก็ใช้ค่าแทน แทน 60 เท่ากับ 87 ส่วนอะไรก็ไม่รู้ แทน 60 รูทซ้ายหารรูทขวา รูท3 87 ส่วนอะไรก็ไม่รู้ ก็คือไอ้ที่เราอยากรู้ก็คือ 87 ส่วนรูท3 คูณรูท3ทั้งเศษและส่วน อันนี้ได้ 3 3 ตัดนี่ได้ 2 29 รูท3มาดูสามเหลี่ยมอีกรูปหนึ่ง สามเหลี่ยมสีม่วง สามเหลี่ยมสีม่วง สามเหลี่ยมสีม่วงที่เราวาดได้ก็จะเป็น 45 ฉากนี้ก็ต้อง 45 ด้วย นี่ 87 เพราะฉะนั้นนี่ก็ต้อง 87 ด้วย เราก็ได้ครบแล้ว คือเราต้องรู้อันนี้ รู้แล้ว อันนี้รู้แล้ว เพราะฉะนั้นที่เขาต้องการจะหาก็คือ 87 ลบ 29 รูท 3 ตอบ อันนี้เรามาดูมิส นี่ก็คือคำตอบ ของมันเลย แต่เรามาดูมันมีสูตรสำเร็จ ถ้าโจทย์ออกมาในลักษณะรูปแบบนี้เราไม่ต้องทำตรงๆ ถ้าเป็นช้อย ได้เลย สูตรก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ ให้มา นี่เป็นฉาก นี่มุม A นี่มุม B อันนี้ ยาว x หน่วย เราจะได้ว่าอันนี้ยาว h นะ เราจะได้ว่า x ที่เราต้องการหาเนี่ยเท่ากับ h คูณกับ cot a ลบ cot b เราลองทำดูแทนค่า จากโจทย์ข้อเมื่อกี้ เราลองแทนค่าดู เราจะได้ว่า x ที่เราหา h คืออะไร 87 cot a a คือ 45 cot b คือ cot 60 87 cot a คือ 1 cot b cot 60 คือ 1 ส่วน root 3เท่ากับ 87 root 3ลบ 1 ส่วน root 3นี่ก็คูณ root 3ทั้งเศษและส่วน นี่ก็เป็น3อันนี้ อย่าเพิ่งคูณ เราก็จะได้ว่ากลายเป็น 87 root 3ลบ 87 ส่วน root 3นี่คูณ root 3คูณ root 3เอา 3 ตัดเป็น 29เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้เสร็จแล้วเราก็แยกหารกลายเป็น 87 ลบ 87 ส่วน root 3นี่ก็คูณ root 3ทั้งเศษและส่วน เท่ากับนี้ อันนี้ได้ 3 3 ตัดนี้ได้ 29 กลายเป็น 87 ลบ 29 root 3ซึ่งได้คำตอบเท่ากันเท่านี้เลย นี่ก็เป็นสูตรสำเร็จ ที่เรา น่าสนใจถ้าออกในรูปแบบนี้ก็มีสูตรอยู่